สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ วันนี้เรามากับเกม Dota แล้วก็สปอนเซอร์ เอ สอง Shop ไทย เพจและเว็บไซต์ผู้จัดจำหน่ายสินค้า Official Gear ของเกม Dota รวมถึง Steam Wallet และบัตรเติมเงินเกมต่างๆ ที่เว็บไซต์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม โดยทั้งหมดที่ว่ามานี้ทั้งเพจและเว็บไซต์มีลิงก์อยู่ด้านล่างใต้วิดีโอ โดยในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงและกึ่งๆ จะเป็นการรีวิวเจ้าสมุด Compendium เวอร์ชันฤดูใบไม้ร่วง หรือที่ผมจะขอเรียกว่าเจ้าสมุดเล่มเขียวกัน คือมันมีลักษณะเหมือนกับเจ้าสมุดหน้าเหลืองที่เราเคยเห็นเมื่อตอนต้นปีใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นเล่มสีเขียว ดังนั้นเราก็เลยจะเรียกมันว่าเจ้าสมุดเล่มเขียว ทีนี้ไปกันช้าๆ ลักษณะของสมุดจะเหมือนกับเจ้าสมุดหน้าเหลืองเดิมนั่นแหละครับ ก็คือตอนนี้มันยังอัปเกรดได้ไม่สุด คือจะมีไอเทมใหม่ๆโผล่มาที่หลังด้วย แต่ว่าเฉพาะไอเทมที่ออกมาถึงตอนนี้เนี่ย ผมจำเป็นจะต้องทำวิดีโอออกมาแยกกันเป็น สาม วิดีโอ อันนี้คือวิดีโอแรก ซึ่งจะเป็นวิดีโอที่เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าสมุดเล่มนี้กัน ว่ามันมีระบบเก่าๆอะไรบ้างที่เราคุ้นเคยกันกับเจ้าสมุด Compendium แล้วก็มันมีระบบใหม่ๆอะไรมาบ้าง เพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจถูกว่าเราควรจะซื้อเจ้าเล่มนี้กันดีไหม เริ่มกันที่เจ้าสมุดเล่มนี้เป็นสมุดที่เกี่ยวข้องกับเกมการแข่งที่แฟรงก์เฟิร์ตนั่นแหละครับในช่วงเดือนพฤศจิกายน เงินรางวัลอยู่ที่ สาม ล้านดอลลาร์ ซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่เราจะเติมสมุดมากน้อยแค่ไหนด้วย คือเงินรางวัลมันจะตายตัวแค่นั้น เราจะถล่มเติมสมุดยังไงก็ไม่มีผล ซึ่งเรื่องนี้เราก็ไม่ได้สน <laughs> ใครจะไปแข่งอะไรกันที่แฟรงก์เฟิร์ต เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันทีหลัง ตอนที่เกมการแข่งขันมาอะไรแบบนั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่สน แล้วพูดถึงเจ้าตัวสมุดก่อน วิธีที่จะซื้อสมุดนี้ก็คือซื้อผ่านหน้าเว็บหลักได้เลย โดยใช้เงิน Steam ตามปกติ มันจะมาด้วย สอง รูปแบบ แบบแรกเลยก็คือเป็นสมุดเลเวลหนึ่ง ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยประมาณ แบบที่สอง เป็นสมุดเลเวล ยี่สิบห้า ขายอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ บาททีนี้สมมุติว่าเรามีสมุดในครอบครองแล้ว อย่างแรกเลยที่เราจะได้มาก็คือ challenge สนุกๆ ให้ได้ไปลองเล่นกัน ลักษณะแบบเดียวกับเจ้าสมุดหน้าเหลืองนั่นแหละครับ เป็น challenge ต่างๆ ที่พอเลือกฮีโร่ตอนอยู่ในเกมปั๊บเนี่ย มันจะมีเด้งขึ้นมาว่าในเกมนั้นๆที่เราจะเล่นเนี่ย เราอยากจะทำ challenge อันไหน อย่างอันนี้ก็จะมีเป็นต้องฆ่า courier ศัตรูให้ได้ หรือว่าต้องทำลายป้อมศัตรูให้ได้ภายใน สิบสอง นาทีแรก หรือว่าเลือกฮีโร่ที่เขาระบุมา อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นเจ้าพี่หมีใช่ไหม อันนี้คือ challenge เดิมๆที่เราเคยเจอมาแล้ว ตอนอยู่ในสมุดหน้าเหลือง ถ้าเกิดว่าทำได้ก็จะสามารถได้ของรางวัลพวกเหรียญตาต่างๆ เพื่อมาอัพสมุด เพื่อมาใช้ในการพนัน เพื่อมาใช้ในการทายผลเกมการแข่งขันอะไรพวกนั้นไป แล้วก็จะมี challenge เดิมๆที่เรารู้จัก ก็คือ challenge แบบ สิบ คนสิบ challenge สิบ คน challenge แบบให้เราเล่นฮีโร่ให้ครบ สิบ ตัว ตามที่เขากำหนดมาให้ แล้วต้องชนะให้ครบอะไรพวกนั้น ซึ่งสามารถทำได้ สอง ทีอะไรแบบนั้น สามารถสุ่มฮีโร่ได้รัวๆด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบที่เราสุ่มมา ก็สามารถรีสุ่มใหม่ได้ด้วย และความแตกต่างที่จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามีสมุดแล้วก็มีเจ้าเหรียญ ผมขอเรียกว่าเจ้าเหรียญแล้วกันนะ มันเป็นเหรียญเหมือนเหรียญชิปสีเขียวๆนะครับ ซึ่งมันจะมาพร้อมกับสมุดนั่นแหละ ถ้าเราอัพสมุดได้เลเวลมากพอ ทีนี้พอเรามีเจ้าชิปสมุดอันนี้ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าเจ้าชิปสมุดอันนี้มันมาจากไหนได้บ้างนะครับ มันมาได้จากหลายต่อหลายต่อหลายวิธี ทีนี้สมมติว่าเรามีอยู่แล้ว แล้วเราไปเล่นในตัวเกมตามปกติ เราจะเห็นความแตกต่างตรงที่ว่ากลางหน้าจอของเราเนี่ย มันจะมีตัวเลือกขึ้นมา เหมือนกับให้เราพนันให้เราเดิมพันว่าเกมนี้เราจะชนะไหม แล้วจะลงเงินเหรียญนี้สักเท่าไหร่ดี เหมือนจะมีแบบร้อยหนึ่งห้าร้อยอะไรแบบนั้น ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เราไปเลย ผมยังไม่เคยลองนะครับ ยังไม่เคยลอง แต่ว่าเราสามารถใช้เหรียญที่มากับสมุดนี้ไปพนันในเกมที่เราเล่นปกติได้ด้วย จากนั้นตรงหน้าจอเมนูพอเรามีสมุดในครอบครองแล้วเนี่ย มันจะมีไอคอนของสมุดอยู่ด้านล่างใต้ชื่อของเราปรากฏขึ้นมา แล้วทีนี้ความแตกต่างจะเพิ่มขึ้นอีกตอนที่เราเลือกเมนูฮีโร่ด้านบนสุด แล้วก็ไล่ไปที่ คลังเก็บ จะจะพูดว่าคลังเก็บสินค้า คลังเก็บไอเทมของเรานะครับ มันจะมีความแตกต่างอยู่สองอย่างหนึ่งเลย มันจะมีเขียนของ Compendium ขึ้นมาต่างหากอีกหนึ่งเมนูที่อยู่ด้านบนสุด แล้วก็จะมีแถบด้านล่างเป็นรูปสมุดน้องนกอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้เดี๋ยวค่อยๆไปทีละเปาะกัน ทีนี้เริ่มกันจากไอเทมที่เราได้มาจากเจ้าสมุดก่อน ทันทีที่เราได้สมุดมาอย่างแรกเลยก็คือเราจะได้ไอคอน Emotion อันนี้เพิ่มมา ผมยังไม่ได้เปิดใช้ อ่ะ โอเค พอเปิดใช้แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ไง อ่ะ อย่างเงี้ย <laughs> มันคือนกนะ มันคือนก มันคือนก แต่ว่า มันก็ไม่ได้งงงิงอะไรนะ มันดูแปลกๆ โอเค อย่างที่สองก็คือเราได้เจ้าเคเรียอันนี้มา ชื่อโดโด มันคือน้อง มันคือน้องกิฟฟินใช่ไหม เป็นนกแล้วก็มีหางเป็นเหมือนกับ อืม งู มี loading screen ด้วยนะครับ อันนี้เป็น loading screen สวยดีเนาะ สวยดี เป็นตัวที่น่ารักดี แต่ว่าพอไปอยู่ในตัวเกมแล้วมันดู นี่ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยพูดถึงมันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราได้มาพร้อมกับเจ้าสมุดเนาะ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของ charm อันนี้ก็คือจะเป็น charm ที่มาพร้อมกับสมุดอันนี้ ก็ลักษณะเหมือนกัน คือให้เราไปทำนายทำนายนั่นแหละ ว่าเกมนี้เราจะชนะไหม ถ้าพลาด แล้วมันก็จะระเบิดบุ้มอะไรแบบนั้นไป แล้วแถบเมนูด้านซ้ายตรงนี้ขึ้นมานะครับ ที่มีรูปเจ้านกอันนี้เนี่ย มันจะมี craft มาเพิ่มด้วยใช่ไหม เดี๋ยวดูอันนี้ อ่ะ อันนี้ก่อน อันล่างก่อน เมนูล่างก่อน เมนูรีไซเคิลเนี่ย มันสามารถเปิดโอกาสให้เรา อ่า craft เจ้า charm แบบเดิมกลับมาได้อีกรอบหนึ่ง อันนี้คือมันเป็น charm ที่เคยมีมาตอนสมุดหน้าเหลืองใช่ไหม แล้วมันก็ยกเลิกไปแล้วนะครับ คือไม่ได้ยกเลิกแบบหายไปนะ คือใครที่มีก็ยังใช้ได้รัวๆ แต่ว่ามันไม่เปิดโอกาสให้เราได้ craft แล้ว ตอนนี้มันกลับมาให้เราได้ craft อีกครั้งหนึ่ง โดยใช้ไอเทมอะไรก็ได้ที่เราไม่ใช้เนี่ย มาผสมผสมกัน แล้วก็ craft ออกมาเป็นเจ้า charm อันนี้ แล้วเวลาไปเล่นก็เหมือนเดิม ก็คือจะเป็นการไปคาดเดาว่าเราจะชนะหรือเปล่า ทำนายว่าเราจะชนะหรือเปล่า อะไรพวกนั้นไป ส่วนใครที่มองหาวิธีการปั๊มเลเวลของสมุดโดยที่ไม่พึ่งพาการไปซื้อเม็ดเขียวๆมาเติมเนี่ย ก็ทำได้ด้วยการ craft charm อันนี้ออกมารัวๆ ตรงปุ่มรีไซเคิลนี่แหละ มันจะเหมือนกับระบบของสมุดหน้าเหลืองใช่ไหม ถ้าเราเอาไอเทมที่เราไม่ได้ใช้มา craft เป็น charm ปั๊บเลเวลของสมุดก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยอะไรแบบนั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับใครที่มีไอเทมที่เราไม่ได้ใช้ไอเทมที่เราขี้เกียจกดไปขายไอเทมที่มันไม่ค่อยมีค่าแบบไปขายก็ได้แบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สตางค์อะไรแบบนั้น ก็สามารถนำมา craft ให้กลายเป็นสมุดอ่าให้กลายเป็นเลเวลของสมุดเล่มเขียวได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบเอาไอเทมที่เราไม่ได้ใช้ไป craft เป็น charm ไปซะหมดล่ะ อย่างอันนี้ผมพลาดนะครับ ไป craft มาต้อง ห้า อัน ไอ้ผีบ้าผีบอ คือมันมีวิธีอื่นอีกที่เราจะใช้ไอเทมที่เราไม่ได้ใช้ แล้วก่อให้เกิดประโยชน์กับสมุดเล่มเขียว อันนี้ปิดไปก่อน ส่วนใครที่เล็งว่าจะอัพเลเวลสูงๆ ถ้าเกิดว่าเราอัพเลเวลสมุดไปถึงเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย เราจะได้รับไอเทม Immortal ของเจ้าแมวน้ำด้วย เป็นไอเทมที่อยู่ด้านหลังนะ คือเป็นกระเป๋าสะพายอยู่ด้านหลัง แล้วจะปานกเพนกวินออกไป เกิดเป็นเอฟเฟกต์ skill Ice Shard ออกมาเป็นแบบ มันเขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ เป็นเหมือนกับบ้านของเอสกิโมใช่ไหม เป็นกำแพงบ้านของเอสกิโมนะครับ สำหรับใครที่ต้องการไอเทมนี้ก็อัพเลเวลถึงเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้เลย อ่ะโอเค ทีนี้มาดูที่พระเอกจริงๆของเจ้าสมุดเล่มนี้กัน โดยจนถึงตอนนี้ณตอนเริ่มต้นที่สมุดออกเนี่ยมันมีกล่องออกมาแล้วสองกล่อง แต่ว่ามันยังมีกล่องอื่นๆอีกที่จะออกมาในอนาคต ก็คือเจ้ากล่องที่มันกำลังติดตัวล็อกนี่แหละครับ คือมันมาแน่ๆ อะไรอยู่ในนั้นไม่รู้ แต่ว่ามาแน่ๆ แล้วจะมีมาให้ด้วย อันนี้เป็นเหมือนกับลักษณะเหมือน เจ้ากล่อง Immortal หมายเลขหนึ่ง แล้วต่อมาก็มี Immortal หมายเลขสอง มี Immortal หมายเลขสาม ใช่ไหมนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ ลักษณะแบบนั้น แล้วมันจะค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้มีมาแค่สองกล่อง แล้วกล่องแรกผมขอเรียกว่าเป็นกล่องพี่นกกันแล้วกัน เพราะว่าเจ้าหัวกล่องของมันมีหน้าตาเป็นรูปนกน่ะเริ่มกันที่วิธีที่เราจะได้รับเจ้ากล่องนี้มาเปิดเล่นกัน ซึ่งเจ้ากล่องหัวนกเนี่ยจะเกี่ยวพันกันกับการอัพสมุดของเรา ยิ่งเลเวลสมุดของเรามาก ก็จะได้รับเจ้ากล่องนี้เพิ่มขึ้นด้วย โดยสมุดเล่มเขียวจะเริ่มให้กล่องนี้กับเราหลังจากที่เราอัพสมุดถึงเลเวล ยี่สิบห้า ไปแล้วเท่านั้น เลเวล ยี่สิบห้า คือได้รับหนึ่งกล่องนะ ถ้าต้องการเพิ่มอีกก็คือต้องอัพไปที่เลเวล สามสิบ จะได้รับกล่องที่สอง เลเวล สี่สิบ ได้รับกล่องที่สาม เลเวล หกสิบ ได้รับกล่องที่สี่ เลเวล แปดสิบ ได้รับกล่องที่ห้าซึ่งถ้าใครไม่ซีเรียสอยากจะลุ้นแค่เซตธรรมดาธรรมดาไม่ได้ลุ้นไปถึงเซต super super rare item ถ้าเราเลเวล แปดสิบ เราก็น่าจะได้เซตครบทั้งหมด ห้า เซตที่มีอยู่ในตัวกล่องแล้ว ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้ากล่องนี้กัน คือยังไม่พูดถึงตัวเซตนะ เพราะว่าผมจะไปพูดอีกครั้งทีละเซตทีละเซตทีละเซตเลย ตอนที่เราทำวิดีโอ part หน้าที่ไปเปิดกล่อง แต่ผมจะแนะนำระบบใหม่ที่มันมาพร้อมกับเจ้ากล่องนี้ แล้วน่าจะสืบเนื่องไปยังกล่องในอนาคตต่างๆด้วย ถือว่าเป็นระบบใหม่ที่ทำให้กล่องสนุกขึ้น เปิดสนุกขึ้น แล้วก็ลุ้นกว่าเดิม แล้วก็เพิ่มมูลค่าของไอเทมที่อยู่ในกล่องให้มากกว่าเดิมด้วย คือถ้าเราดูตรงนี้ดูผ่านๆ ก็ลักษณะเหมือนกล่องทั่วๆไปก็คือจะมีเซตอยู่ด้วยกัน ห้า เซต มีของ rare item หนึ่งชิ้น แล้วก็มีของ super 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 rare อีกหนึ่งเซตใช่ไหม แต่ความพิเศษของมันรวมถึงเป็นระบบใหม่ของการเปิดกล่องก็คือเจ้าไอเทมที่เป็นของ rare item ในกล่องนั่นเอง ผมจะขอเรียกเจ้าไอเทมชิ้นนี้ว่าผงวิเศษก็แล้วกัน ซึ่งด้วยความที่มันเป็นของ rare item ก็เลยจะหมายความเดิมๆว่าทุกครั้งที่เราเปิดกล่อง เราก็จะมีลุ้นได้เจ้านี่ควบคู่ไปกับเซตไอเทมด้วยเหมือนกัน แต่ก็แล้วแต่ดวงอาจจะเปิดแล้วได้อาจจะเปิดแล้วไม่ได้ แต่เกมก็ยังใจดีด้วยการที่ถ้าใครก็ตามเปิดเจ้ากล่องหัวนกอันนี้ครบห้ากล่อง ก็จะได้รับเจ้าผงวิเศษอันนี้ทันทีเลยหนึ่งอันแบบการันตีว่าได้ชัวร์ๆทีนี้วิธีการใช้งานเจ้าผงวิเศษเริ่มต้นจากการที่เราเปิดเจ้ากล่องนี้ไปตามปกติ ให้ได้เซตใดเซตหนึ่งมา เซตไหนก็ได้เซต rare item ก็ได้เซต rare item ยิ่งดี <laughs> เซ็กซี่มากๆเลยนะเซตนี้ เฮ้ย โอเค ได้เซตมาแล้วเซตไหนก็ได้ แล้วทุกเซตก็จะมีลักษณะแบบที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นี่แหละครับ ยกเว้นแค่ว่าทุกๆเซตทุกๆเซตเลยนะ มันยังมีเอฟเฟกต์แอบแฝงอยู่ภายในด้วย ซึ่งเรายังมองไม่เห็นในตอนนี้ ยกตัวอย่างเช่น เซตนี้ของพี่หมี เอฟเฟกต์แอบแฝงของมันก็คือการเพิ่มออร่าให้กับกรงเล็บ หรือเซตนี้ของน้องปลา เอฟเฟกต์แอบแฝงของมันก็คือการเพิ่มออร่าให้กับดาบสีเขียวๆนั่นเอง ซึ่งการที่เราจะดึงออร่าของแต่ละเซตออกมาได้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เจ้าผงวิเศษอันนี้นี่เอง เราก็เลือกเลย สมมุติว่าเรามีเซตใดเซตหนึ่งที่เราเปิดออกมาแล้ว แล้วเราอยากได้ออร่าของเซตนั้น เราก็ใช้เจ้าผงวิเศษที่เราโชคดีได้มาเนี่ยโปรยลงไปที่ไอเทมชิ้นนั้น แล้วทำให้เอฟเฟกต์มันปรากฏออกมา ส่วนขั้นตอนการปฏิบัติจริงๆ ก็คือ สมมุติว่าผมได้เซตนี้ของพี่หมีออกมา เราไม่สามารถเอาผงวิเศษไปโรยใส่เซตของพี่หมีได้โดยตรงนะ เราจำเป็นจะต้องเอาเซตของพี่หมีเนี่ยมาแตกเป็นชิ้นๆก่อน ให้มันมีส่วนหัวออกมา ให้มันมีส่วนหลัง ส่วนกางเกง ส่วนปลอกแขน อะไรพวกนี้ออกมา แล้วเราจะเห็นชิ้นหนึ่งในแต่ละเซตที่มันจะมีไอคอนบอกว่าสามารถเปลี่ยนสไตล์ได้ นั่นแหละ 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 พอเราได้ออกมาแบบนี้ปั๊บ ให้เรากลับไปที่เจ้าผงวิเศษ พอกดใช้ผงวิเศษปั๊บเนี่ย มันจะมีเจ้ากรงเล็บอันนั้นปรากฏออกมา แล้วให้เราเลือกว่าเราจะโปรยผงวิเศษใส่เจ้ากรงเล็บนั้น ถึงจะได้ออกมาเป็นพี่หมีที่มีกรงเล็บออกมาเป็นออร่าแดงๆ แล้วนั่นคือความสนุกของเจ้ากล่องนี้น่ะ เป็นระบบใหม่ที่แทรกเข้ามาทำให้เกิดข้อจำกัดมากขึ้น และทำให้เปิดกล่องได้ลุ้นแล้วก็สนุกขึ้นน่ะ คือสมมติว่าถ้าเรามีกล่องไม่ครบ ห้า กล่อง นั่นหมายความว่าเราจะต้องมานั่งลุ้นแล้วว่าเราจะได้เซตไหนในกล่องนี้ใช่ไหม หรือถ้าเรามีกล่องครบ ห้า กล่อง เราก็ต้องมาลุ้นแล้วว่าเราจะได้เซตของ Super Super Rare Item ลีน่าไหม อันนั้นก็ลุ้นจะแย่อยู่แล้ว ทีนี้ต้องลุ้นต่ออีกว่าถ้าได้เซตไหนมา เราจะได้ผงวิเศษมาด้วยไหม เพื่อที่จะมาปลดล็อกเจ้าออร่าที่อยู่ในเซตพวกนั้น หรือถ้าเราเปิดออกมาแล้วมีผงวิเศษไม่ครบตามจำนวนเซตที่เราเปิดออกมาได้เนี่ย ก็ต้องมานั่งเลือกกันอีก มานั่งกุมขมับเลือกกันอีกว่าเราจะอยากปลดล็อกออร่าของเซตไหน แล้วจะมีเซตไหนที่ไม่ได้รับการปลดล็อกออร่าใช่ไหมเป็นการเปิดกล่องที่สนุกขึ้นน่ะ แล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับไอเทมที่อยู่ในกล่องด้วย ดังนั้นสำหรับคนที่กำลังชั่งใจว่าจะซื้อสมุดเล่มนี้ดีไหม จะอัพเลเวลเท่าไหร่ดี คำตอบก็น่าจะอยู่ที่ว่าน้องๆชอบเจ้าเซตที่อยู่ในกล่องหัวนกเมื่อกี้หรือเปล่า โดยคำนวณไปถึงอนาคตด้วยนะว่ามันยังมีกล่องที่ยังไม่มาเจ้ากล่องที่ยังเขียน coming soon อยู่เนี่ย มันจะต้องใช้เลเวลสูงกว่าเจ้ากล่องหัวนกด้วย คือเจ้ากล่องหัวนกเริ่มต้นได้กล่องแรกตอนเลเวลยี่สิบห้าใช่ไหม แต่เจ้ากล่องที่ยังไม่มาเนี่ย เราจะได้รับมันกล่องแรกตอนที่เลเวลห้าสิบไปแล้วเท่านั้น หลังจากนั้นต้องเป็นเลเวลเจ็ดสิบอีกหนึ่งกล่อง เลเวลแปดสิบอีกหนึ่งกล่อง เลเวลหนึ่งร้อยอีกหนึ่งกล่อง เลเวลหนึ่งร้อยสิบอีกหนึ่งกล่อง อะไรแบบนั้นไป ทีนี้เราไม่รู้ว่าในนั้นมันจะมีจำนวนเซตกี่เซตที่อยู่ในกล่องอันนั้น เราต้องไปลุ้นกันอีกทีนึง แต่ว่าถ้าใครอยากจะไปลุ้นในกล่องนั้นด้วย ก็สามารถเติมให้ได้ครบตั้งแต่ในกล่องนี้ไปได้เลย แต่มันมีวิธีที่ง่ายกว่าที่เราจะตอบคำถามว่าเราควรจะซื้อสมุดเล่มนี้ดีไหม คือเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่า จากวันนี้ไปจนถึงประมาณสักช่วงกลางเดือนมกราเราได้เล่น Dota บ่อยแค่ไหน คือไม่ถึงขั้นเล่นกันแบบเลือดตาแทบกระเด็นหรืออะไรแบบนั้นนะ ได้เล่นสม่ำเสมอไหมอะไรยังไงรวมถึงชอบไหม ชอบเจ้า challenge ต่างๆที่สมุดนำมาให้ไหม คือถ้าเรามีสมุดแล้วมันจะต้องทำ challenge พวกนี้ด้วยนะถึงจะทำให้สมุดมันคุ้มค่าน่าซื้อทั้ง challenge ต่างๆตรงส่วนนี้ แล้วก็ challenge พวก สิบ challenge อะไร อ่ะ สิบจะแร่สิบ hero challenge อะไรแบบนี้ด้วย เรียกได้ว่ามี challenge อะไรมาทำทำรัวๆไปเลย เหมือนกับเป็นสีสันในการที่เราจะได้เล่น Dota สนุกขึ้น นอกเหนือจากการแค่ไป all pick หรือว่า random อะไรพวกนั้นใช่ไหม ถ้าเราได้เล่น Dota สม่ำเสมอ ถ้าเราชื่นชอบการทำ challenge ตามสมุดต่างๆ ก็จะน่าซื้อเจ้าสมุดเล่มนี้มากๆเลย โดยไม่จำเป็นจะต้องสนด้วยว่าอัพเลเวลเท่าไหร่ แล้วนั่นจะนำไปสู่กล่องที่สองที่มีออกมาให้เราเปิดกันตอนนี้ ผมจะขอเรียกว่ากล่องเหรียญก็แล้วกัน เพราะว่ามันมีลักษณะของกล่องเป็นตัวเหรียญมาเรียงเรียงกันเป็นตัวกล่องออกมาอีกทีนึง งงไหม <laughs> งงแล้วพูดเองงงเอง โอเค ทีนี้เจ้ากล่องนี้อย่างที่บอกมันจะไม่เกี่ยวข้องกันกับเลเวลของสมุด แต่เกี่ยวกับความขยัน แล้วก็ฝีมือการเล่น Dota ของเราเอง ที่จะทำให้เราได้เจ้ากล่องนี้ออกมาเปิดรัวๆ ทีนี้เรื่องราวมันจะมาเกี่ยวพันกันกับเจ้าเหรียญที่ผมเคยพูดถึงไปก่อนหน้านี้ ซึ่งเจ้าสมุดเล่มนี้สมมติว่าใครอยากได้เหรียญเยอะๆ เริ่มต้นมาถ้าเกิดว่าเราอัพสมุดที่เลเวลสิบ ก็จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นมาเลย สามร้อย ถ้าเราอัพไปถึงเลเวลยี่สิบ ก็จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นไปอีก ห้าร้อย พูดง่ายๆก็คือรวมๆแล้วได้มา แปดร้อย ฟรีๆก่อนเลย เป็นทุนตั้งต้น แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อัพสมุด ก็ไม่เป็นไร <laughs> คือมันมีวิธีหลายวิธีที่เราจะได้รับเหรียญพวกนี้ขึ้นมานะครับ แต่เรามาดูก่อนว่าเหรียญพวกนี้ใช้งานอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยก็คืออย่างที่บอกมันสามารถนำไปใช้พนันตอนที่เราเล่นอยู่ในตัวเกมได้ใช่ไหม อย่างที่สองจะเหมือนกับลักษณะของสมุดหน้าเหลืองก็คือเราสามารถใช้เหรียญสองร้อยเพื่อสุ่มไอเทมอะไรก็ได้ออกมาหนึ่งชิ้น เป็นไอเทมอะไรก็ได้ เช่นอาวุธของเซตไหนก็ได้ หมวกของเซตไหนก็ได้ รองเท้าของเซตไหนก็ได้ อะไรพวกนั้น ซึ่งมันก็จะดูไม่ค่อยคุ้มนะ ผมว่าไม่ควรทำนะ แนะนำว่าไม่ควรทำนะครับ หรือใช้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญในการสุ่มออกมาหนึ่งเซต ซึ่งก็คือเซตไหนก็ได้ของฮีโร่ตัวไหนก็ได้เก่าหรือว่าใหม่แค่ไหนก็ได้ อันนี้ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มอยู่ดีนะผมว่าถ้าเราอยากได้เซตไหน ถ้ามันเก่าแล้ว เราไปจิ้มซื้อเอาจากตลาดด้วยตัวเราเองเลยดีกว่า ใช่ไหมเก็งราคาง่ายกว่าด้วยนะครับ ดีกว่ามาสุ่มแบบนี้แล้ว อาจจะได้เซตที่เราไม่ได้อยากได้ ซึ่งมันมีโอกาสที่เราจะได้เซตที่เราไม่ได้อยากได้เยอะมากๆเลยเนี่ย เพราะว่ามันสุ่มจากฮีโร่ตัวไหนก็ได้จากเซตไหนก็ได้ เพราะฉะนั้น สอง หัวข้อนี้ เป็น สอง หัวข้อที่มีให้เราทำในสมุดหน้าเหลืองด้วย แต่ผมไม่เคยทำแล้วก็ไม่แนะนำให้ทำ ส่วนประเด็นจริง ๆ อยู่ตรงนี้คือไอคอนตรงกลาง ซึ่งมีเฉพาะในสมุดเล่มเขียวเล่มนี้เท่านั้น สมุดหน้าเหลืองไม่เคยมี คือการใช้เหรียญ สี่ร้อย เหรียญแลกมาให้ได้ หนึ่ง กล่องสมบัติ ซึ่งเจ้ากล่องสมบัติที่ว่า ก็คือเจ้ากล่องเหรียญอันนี้นั่นเอง ทีนี้ว่าด้วยการปั๊มเหรียญคือเริ่มจากการทำ challenge ที่มาพร้อมกับสมุดเล่มเขียวนั่นแหละ โดยไม่ต้องสนใจว่าสมุดเล่มเขียวของเราเลเวลเท่าไหร่ แค่เลเวลหนึ่งเราก็ได้สมุดมา แล้วในสมุดก็จะมี challenge ให้เราทำอยู่แล้ว ว่าแล้วก็ทำไปเลย ถือว่าเป็นการท้าทายตัวเองไปในตัวด้วย ไม่ใช่แค่เล่น Dota ไปวันๆเฉยๆ ทั้ง challenge ตรงนี้ที่มันจะเพิ่มมาเรื่อยๆ มีมาเปลี่ยนเรื่อยๆ ทุกๆ ครั้งที่เราทำ challenge อันเก่าสำเร็จไปแล้ว รวมถึง challenge สิบ Hero Challenge ด้วย เหมือนกับเป็นการฝึกใช่ไหม เป็นการฝึกฮีโร่ที่เราไม่ถนัดหรืออะไรแบบนั้น รวมถึงเจ้าวิธีการที่เราจะไปพนันในตอนต้นเกม อันนั้นต้องแล้วแต่ฝีมือจริงๆนะ อันนั้นแล้วแต่เลย ถ้าเกิดว่ามั่นใจในตัวเอง มั่นใจในเพื่อนร่วมทีม จะพนันแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นวิธีแรกๆ ในการปั๊มเหรียญมาใช้ โดยที่ไม่ต้องสนใจเลเวลของสมุดอย่างที่บอก เน้นแค่ว่าเราขยันเล่น เน้นแค่ว่าเราเก่งก็พอ ทีนี้เรามาดูวิธีปั๊มเหรียญวิธีที่สองกัน ซึ่งเป็นวิธีที่จะเหมาะกับคนที่มีไอเทม Dota อยู่พอสมควรแล้ว คือ พอเรามีสมุดหน้าเขียวในครอบครองปั๊บเนี่ย ให้เราลองมาที่คลังไอเทมของเราแล้วกดคลิกขวาที่ไอเทม มันจะมีบรรทัดล่างสุดเพิ่มขึ้นมาจากปกติ บรรทัดนั้นคือบรรทัดรีไซเคิลที่สามารถที่จะเปลี่ยนไอเทมชิ้นนั้นให้กลายเป็นเหรียญได้ อย่างชิ้นนี้สามารถรีไซเคิลเป็นเหรียญได้ ห้าสิบ เหรียญ ซึ่งแต่ละชิ้นจะได้ปริมาณเหรียญไม่เท่ากัน อย่างดาบอันนี้ได้ หนึ่งร้อย เหรียญ ต่ำสุดน่าจะ ยี่สิบห้า เหรียญ อ่ะ อย่างเงี้ย ยี่สิบห้า เหรียญคือต่ำสุด หรือถ้าเป็นไอเทม Immortal จะเยอะหน่อย อย่างเช่นอันนี้ สองร้อย เหรียญ อะไรประมาณอย่างนั้น แล้วเราสามารถใช้ไอเทมอย่างอื่นได้ด้วย พวก Loading Screen พวก Ward พวก Courier พวกเศษ charm ที่แตกๆมาแล้วเม็ดสีฟ้าๆอะไรแบบนั้น ก็นำไป craft ให้กลายเป็นเหรียญได้เหมือนกัน ยกเว้นแค่ว่าเวลาเซตไหนที่มันยังเป็นเซตอยู่ อย่างเช่นอันนี้ อันนี้น้องๆให้มาผมยังไม่ได้แตะออกมาเป็นชิ้นๆไง มันยังเป็นเซตก้อนๆอยู่ใช่ไหม อันนี้ไม่สามารถจะอ่าแล้วไม่สามารถที่จะ craft ได้ ยกเว้นผมจะต้องแตะออกมาก่อนอะไรแบบนั้น ซึ่งอันนี้ไม่เอาไม่เอา <laughs> จะเก็บเอาไว้ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แต่หมายถึงเราสามารถที่จะเอาไอเทมที่เราไม่ได้ใช้งาน ไอเทมที่ผมเคยบอกว่าไปขายในตลาดก็แบบต้องกดขายทีละชิ้น แล้วได้แบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า สตางค์อะไรแบบเนี้ย อันนั้นก็สามารถนำมาเปลี่ยนเป็น charm ก็ได้เหมือนกัน ในกรณีที่เราอยากจะได้กล่อง เหรียญมากกว่าที่เราจะเอาไปปั๊มเป็น charm แล้วได้สมุดเลเวลเพิ่มขึ้น ฟังมาถึงตรงนี้น้องๆหลายๆคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า แล้วเจ้ากล่องเหรียญเนี่ยมันคุ้มค่าน่าลงทุนลงแรงขนาดนั้นไหมที่เราจะเอาไอเทมของเราไปแลกเป็นเหรียญหรือว่าเราจะมานั่งเก็บ challenge เพื่อเอาเหรียญมาแลกเป็นมัน ว่าแล้วเรามาดูเลยแล้วกันเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของน้องๆด้วย ซึ่งเจ้ากล่องนี้เองก็มีระบบยุกยิกยุกยิกเป็นการส่วนตัวของมันไม่ต่างไปจากกล่องที่แล้ว โดยมันมีไอเทมในกล่องค่อนข้างเยอะมากๆ ทั้งแบบเป็นชิ้นๆก็มีทั้งแบบเป็นเซตเลยก็มี แล้วก็มีของ super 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 rare item แถมอยู่ด้วย ไอเทมในกล่องจะถูกแบ่งออกเป็น สาม เกรด คือเกรดบรอนซ์เกรด silver แล้วก็เกรด gold เหมือนกับ Gold Saint ในเซนเซย่าน่ะ Bronze Saint พวกเซย่าใช่ไหม Silver Saint แล้วก็มี Gold Saint สิบสอง ราศีอะไรแบบนั้นไป แต่ว่าพูดว่าบรอนซ์มันพูดลำบากเนี่ยเพราะฉะนั้นผมขอเปลี่ยนบรอนซ์ให้กลายเป็นทองแดงแล้วกัน จะได้รู้สึกว่าเหมือนกับเหรียญกีฬาสีเนาะเลยจะเป็นไอเทมเกรดทองแดง เกรดเงิน แล้วก็เกรดทองคำแน่นอนว่าเกรดทองคำก็จะสวยสุดใช่ไหมแล้วก็จะมีของ super super rare item นอกเหนือจาก สาม เกรดนี้อะไรก็ว่ากันไป ว่าแล้วก็เริ่มไล่กันไปทีละชิ้น ของในเกรดทองแดงมีด้วยกันทั้งหมด สาม ชิ้น มีปืนของสไนเปอร์ อาวุธของแดเซล แล้วก็หมวกของน้องปลา ส่วนของในเกรดเงินประกอบไปด้วยผ้าคลุมของรูบิก อาวุธของลีเจนด์แล้วก็อาวุธของอาบาดอน ทั้งหมดที่ว่ามาเป็นชิ้นๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมเป็นชิ้นใครชิ้นมัน ทีนี้พอไล่ไปถึงของในเกรดทองคำปั๊บเนี่ย มันจะเริ่มเป็นเซตแล้วประกอบไปด้วยเซตของสไนเปอร์ เซตของไจโร เซตของ แอนติเมต <laughs> มันเริ่มดึกแล้ว แล้วก็ super super เซตของ ดี เค เซตของ Timber แล้วของสุดท้ายเลยที่ไม่อยู่ในเกรดไหนเลย แต่เป็นของ super rare item ก็คือผ้าคลุมของรูบิกในแบบที่เป็นแบบสีทองคำทีนี้หลักการทำงานของเจ้ากล่องนี้ก็คือทุกครั้งที่เราเปิดกล่องหนึ่งกล่อง เราจะมีโอกาสได้ลุ้นทุกเซตแล้วก็ทุกชิ้นที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้เลย แต่แน่นอนว่าของที่อยู่ในเกรดทองแดง มันก็จะมีโอกาสได้ง่ายกว่าของที่อยู่ในเกรดเงิน ของที่อยู่ในเกรดเงินก็จะมีโอกาสได้ง่ายกว่าของที่อยู่ในเกรดทองคำอะไรแบบนั้น เรียงลำดับไปตามสีของมัน ซึ่งความผีบ้าแรกที่เราต้องระวังเกี่ยวกับเจ้ากล่องนี้ก็คือ ไม่ว่าเราจะเปิดได้เซตไหนหรือว่าชิ้นไหนมาแล้วก็ตาม เราเปิดกล่องต่อไป เรามีโอกาสที่จะได้ซ้ำชิ้นนั้นอีกครั้งหนึ่งด้วย ไม่ใช่อีกครั้งหนึ่ง เปิดกี่ครั้งก็จะมีโอกาสได้ชิ้นนั้นซ้ำรัวๆได้ด้วยซ้ำ นี่คือความผีบ้าแรกของเจ้ากล่องนี้ที่ไม่เคยมีในกล่องไหนเลย กล่องก่อนหน้านี้พอเราได้เซตไหนแล้วเราเปิดอีกจะไม่ซ้ำชิ้นเดิมใช่ไหม แต่กล่องนี้ไม่ กล่องนี้ไม่มีอะไรช่วยเราขนาดนั้น เราเปิดแล้วมีโอกาสได้ของเดิมซ้ำๆรัวๆ ทีนี้ลองจินตนาการสิ่งที่จะเกิดขึ้น คือเราก็ปั๊มเหรียญรัวๆทำ challenge เอาไอเทมของเราไป craft เป็นเหรียญออกมาเพื่อที่จะมาเปิดกล่องนี้ แล้วเราก็จะได้ของซ้ำๆในระดับหนึ่งใช่ไหมพวกของเกรดทองแดง พวกของเกรด silver เนี่ยก็จะออกมารัวๆกว่า แล้วเราอยากจะได้เซตที่มันเป็นของทองคำน่ะเราก็จะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าของที่ซ้ำมันก็จะพอกพูนออกมารัวๆใช่ไหมทีนี้ เราจะทำยังไงดีกับของที่มันซ้ำซึ่งตัวกล่องเองก็มีตัวโปรแกรมที่จะช่วยตรงนั้น คือด้านซ้ายล่างตรงนี้ ตรงเมนู craft อันนี้เป็นระบบการ craft หรือว่าการหลอมรวมไอเทมที่ใช้เฉพาะไอเทมที่ได้จากกล่องเหรียญเท่านั้น ไม่สามารถใช้ไอเทมที่เราซื้อมาจากตลาด หรือว่าไอเทมที่มีอยู่ในคลังอยู่แล้วได้ ต้องเป็นไอเทมจากกล่องเหรียญเท่านั้นนะ โดยการหลอมนี้จะมีด้วยกันอยู่ สาม ระดับ ระดับแรกเลยคือการที่เราจะนำไอเทมเกรดทองแดง สาม ชิ้น ชิ้นไหนก็ได้ที่มันซ้ำๆ ชิ้นไหนก็ได้ที่เราไม่อยากได้ ชิ้นแบบเดียวกันก็ได้ แต่ให้มันมีครบ สาม ชิ้นนำมาหลอมรวมกัน ผลที่ได้ก็คือตัวเกมจะสุ่ม สุ่มนะ สุ่มไอเทมระดับเงินออกมาให้เรา หนึ่ง ชิ้น พอจะคิดภาพตามออกไหม แบบว่าสมมุติเราได้เจ้าปืนอันนี้มาบ่อยๆ คาถานี้มาบ่อยๆ หมวกอันนี้มาบ่อยๆ บ่อยๆ บ่อยๆ จนซ้ำๆน่ะ เราก็เอามันมาหลอมรวมกัน ใช่ใช่ใช่หลอมแบบนั้นเลย แล้วก็จะได้มาเป็นผ้าคลุมของรูบิก ไม่ก็เป็นอาวุธของรีเจน ไม่ก็เป็นอาวุธของอาบาดอนอะไรแบบนั้นไป ต่อที่ขั้นตอนการหลอมระดับที่สอง คือการนำไอเทมเกรดเงิน สาม ชิ้น มาหลอมรวมกัน เพื่อที่เกมจะสุ่มไอเทมเกรดทองคำมาให้เราหนึ่งเซต และการหลอมระดับสุดท้ายระดับที่สาม ก็คือการนำไอเทมเกรดทองคำสองเซต มาหลอมรวมกันเพื่อลุ้นไอเทมเกรดทองคำหนึ่งเซต อันนี้มันเหมือนกับเอาสองมาแลกหนึ่งใช่ไหม แต่อย่าลืมว่าเรามีโอกาสที่เราจะได้ซ้ำรัวๆไง พอเราได้ซ้ำรัวๆปั๊บ เราก็เอาอันที่ซ้ำนั่นแหละมาหลอมรวมเพื่อที่จะลุ้นอันที่เรายังไม่เคยได้นั่นเอง ข้อควรระวัง ไอเทมที่ได้จากการหลอมไม่สามารถนำไปขายหรือว่านำไปแลกเปลี่ยนส่งต่อให้ใครได้ มันจะอยู่กับเราไปอย่างนั้นเลย ถ้าเราไม่นำมันไปหลอมต่อ มันก็จะอยู่อย่างนั้นไปยาวๆเลย ซึ่งมันเป็นระบบที่ดีเนี่ย มันเป็นระบบที่ช่วย save ราคาตลาดไม่ให้ไอเทมที่หลุดเข้าไปในตลาดเนี่ยกลายเป็นไอเทมราคาถูกๆจากการปั๊มรัวๆใช่ไหม แล้วทั้งหมดนี้คือขั้นตอนการทำงานของเจ้ากล่องเหรียญ มันเป็นระบบที่ชวนให้เราเล่น Dota ได้สนุกขึ้นน่ะ จากการชวนให้เราไปทำ challenge จากการชวนให้เราปั๊มเหรียญรัวๆ แล้วเอาเหรียญมาเพื่อมาเปิดลุ้นของ พอได้ของมาก็สามารถนำของไปหลอมใหม่ได้เพื่อมาลุ้นอีกทีนึง อะไรประมาณอย่างนี้ ทำให้เราเล่น Dota แบบมีเป้าหมายมากขึ้นน่ะ ใช่ไหม ซึ่งเราสามารถสนุกกับเจ้ากล่องนี้ได้ไปยาวๆถึง สิบห้า มกราปีหน้าเลย แต่ก็อย่างที่บอกใครที่จะซื้อสมุดนี้แม้จะเลเวลหนึ่งก็ตาม ก็ควรจะมีเวลามาเล่น Dota บ้าง ใช่ไหม เพื่อที่จะได้คุ้มนะครับกับการปั๊มเหรียญกับการทำ challenge ต่างๆ แล้วมาแลกไอเทมในกล่องนี้ไปครอบครองกัน โอเค ในวิดีโอนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เราได้ทำความรู้จักกับสมุดระบบใหม่ๆ แล้วก็เจ้ากล่องสองกล่องแล้ว เดี๋ยวในวิดีโอ part หน้า part ที่สอง ผมจะมาเปิดเจ้ากล่องหัวนกกัน แล้วใน part ที่สาม ก็จะมาเปิดเจ้ากล่อง จะ <laughs> กำลังจะพูดว่าเจ้ากล่องหัวเหรียญ เจ้ากล่องเหรียญกัน ขอบคุณสปอนเซอร์ เอ สอง Shop ไทยด้วยนะครับ ลิงก์ของร้านอยู่ด้านล่างใต้วิดีโอ ลิงก์การ donate ก็เช่นกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม